ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำวันที่ 15 เดือนมิถุนายน 2568 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้ควันตกไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่าง AC โอโลเจอกับ SJK เฮลซิงกินะครับผมได้ฟันธงให้ต่อเฮลซิงกิไปในราคาครึ่งควบนะครับและได้ย้ำเพิ่มไปอีก1ราคานะครับได้ต่อราคา1ลูกไปด้วยนะครับสรุปว่ากินเต็มได้บวกมา2เด้ง2ราคาเลยนะครับคู่นี้จบเกมเฮลซิงกิบุกไปเอาชนะมาด้วยสกอร์4-0 ตามคาดนะครับและก็ยังมีบอลสดที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมา9วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับสรุปแล้วนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาผมได้บอลเต็งและบอลสดไปทั้งหมด3ตัวนะครับกินเต็มหรือบวกมาทั้งหมด3ตัวเลยนะครับไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียวนะครับต้องดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาเยอะเลยนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลชิงแชมป์สโมสรโลกรอบแบ่งกลุ่มนะครับเป็นคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับปารีสจบอันดับที่1ของลีกฝรั่งเศสนะครับส่วนแอตมาดริดจบอันดับที่3ของลีกสเปนนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันที่สนามกลางเวลาตี 2ตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าแอตมาดริดบุกไปเอาชนะมาด้วยสกอร์2-1นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับปารีส3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาทั้งหมด3นัดเลยนะครับ5นัดล่าสุดรวมทุกรายการชนะรวดนะครับส่วนนัดล่าสุดเอาชนะอินเตอร์มิลานไปด้วยสกอร์5-0นะครับฟอร์มรวมดูดีมากนะครับส่วนแอตมาดริด3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมา2นัดและแพ้ไป1นัดนะครับและนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะคิโรนามาด้วยสกอร์4-0นะครับฟอร์มรวมก็ดูโอเคนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับ ปารีสจะไม่บอบ 4-5-1 นะครับตัวหลักๆก็จะมีอับราฟ อากิมี่ ควิจ้า ควารัสเคเดีย และก็อุตมันเดมเบเล่นะครับส่วนแอตมาดริดจะไม่บอบ 4-3-3 นะครับนำทัพมาโดยโรดิโก เดปอ ฮูเลียน อันวาเรส และก็อเล็กซานเดอร์ ซอลอตนะครับสำหรับเกมคู่นี้เด็ดเปิดมาเป็นปารีสเปิดราคามาต่อครึ่งเม็ดนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมชอบมาทางปารีสมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้ปารีสดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อปารีสแซงต์แชร์กแมงไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับยังมีครั้งนะครับฟันต้องให้ต่อปารีสแซงต์แชร์กแมงไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับผมมองว่าอยู่ปารีสน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีร้านอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ